นั่นเร็วมาแล้วหลบมาแล้ว นั่น มาทางนี้แล้ว นั่น เอามาหาแม่แล้วน้องมาแล้ว <laughs> เอาเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบมาทางนี้มันดูไกลๆ อืม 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 <laughs> เฮ้ยไม่ต้องตามเขาไป ไม่ต้องตามไปหรอก เดี๋ยวมันก็มา มันถึงเวลากลับบ้านมาแล้วมาเร็วๆมามาดูไกลๆมาดูไกลๆนั่นมาแล้วนั่น <laughs> ไม่ใช่หมาควาย มาเร็วลูกมาถอยมาเร็วมาแล้วควายมาแล้วเร็ว หลบควายหน่อยเร็ว เออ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 ดูตรงนี้เออยืนตรงนี้ยืนดูตรงนี้ยืนดูตรงนี้อ่ะยืนดูตรงนี้อ่ะ อืม อืม นั่น นั่น เอาหลบน้องน้องหลบเขาหน่อยเร็วเขาจะได้เดินได้เร็ว นี่ไม่ต้องไปดูใกล้ไม่ต้องไปดูใกล้ เดี๋ยวโดนเหยียบมาเร็วเออ หลบมาทางนี้อ่ะ ดูไกลๆดูไกลๆอืม อืม มัน อ่ะป้ามาละ มาดูใกล้ๆลูกดูไกลๆ เออเออหลบมาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก <laughs> ยืนหลบดูควาย <laughs> เอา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  มาไกลๆเออมาไกลๆลูกมาไกลๆ อ่ะอ่ะอ่ะน้องมาเร็ว นั่นควายมันดื้อไม่อยากกลับบ้านนั่น อืม <laughs> ควายมันดื้อไม่อยากกลับบ้านนั่น เรียกมันจิมอมอ มาเร็ว มาเร็วเร็ว
No.
<laughs>
เอ้ย
ครับ แหมไม่ต้องตามเข้าไปเดี๋ยวควายไม่กลับบ้าน เห็นไหมไม่กลับบ้านอีกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไม่เข้า ไม่เข้าไปไม่เข้าไป อืมอืม ฮะ